อีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นต้นเทียนพรรษา จากวัดกลางนะครับเป็นประเภทแกะสลักขนาดกลาง ขอเสียงปรบมือต้อนรับต้นเทียนพรรษาจากชุมชนวัดกลางนะครับประเภทแกะสลักขนาดกลาง ลำต้นเทียนนั้นแกะสลักลายไทย กระนมก้านกดและลายกระดกเปลวร่วมกับองค์ประกอบอื่นๆนะครับซึ่ง
ค่ะต้นเทียนวัดกลางนะคะซึ่งเป็นประเภทแกะสลักขนาดกลางนะคะนำเสด็จมาโดยขบวนกลองยาว
ขอฝากไปถึงบริเวณ เวทีชุดการแสดงดนตรีนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ เวทีนั้นรับน้ำหนักได้จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านขึ้นไปเยอะๆเนี่ยนะครับเกรงว่าจะได้รับ อันตรายนะครับขอชื่นชมชุดการแสดงจากโรงเรียนปทุมพิทยาคมครับ น้องๆ
Ratchathani, of course, this is one of the uh, biggest community of the great scholar, especially Buddhist monk and guru here. So not only visiting uh, Candle Festival, you can also visit beautiful temples and doing some religious uh, so, uh, activity. For example, uh, making merit by offering food to the monks, release living animals, for example, birds, fishes, and many others. So I hope you enjoy the celebration and of course you gain merit from the city of Merit, Ubon Ratchathani in twenty sixteen.
การแสดงจากโรงเรียนปทุมพิทยาคมก็ผ่านพ้นไปครับขอเสียงตบมือให้กับผู้แสดงจากโรงเรียนปทุมพิทยาคมครับ ผู้เกียรติที่เคารพครับงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาปีนี้จะได้ยิ่งใหญ่มากนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้ชม เดี๋ยวเราจะได้ชมในส่วนของรถพนมพระจากวัดควนสุบรรณตำบลควนสุบรรณอำเภอบ้านนาสารจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งจัดขบวนแห่นี้มา จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่งจัดขบวนแห่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีในปีนี้นะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางการท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของทั้งสองจังหวัดทั้งอุบลราชธานีและก็จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะก็ จะเป็นการเข้าพรรษาที่อุบลออกพรรษาที่สุราษฎร์ธานีนะคะด้วยความขอบพระคุณท่านประธานในพิธีท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอเสียงปรบมือขอบพระคุณท่านประธานในพิธีกับเราด้วยค่ะ ด้วยความขอบพระคุณนะคะท่านพลโทวิชัยแชร์จอหอท่านแม่ทัพภาคที่สองท่านพลตำรวจโททวิมากกว่าแสนชิ้นนะคะแต่ละชิ้นทุกๆท่านนะคะได้ร่วมมือร่วมใจกันนะคะพุทธศาสนิกชนแต่ละท่านนะคะเมื่อไปวัดแต่ละวัดที่เป็นชุมชนคนทำเทียนนะคะก็จะได้มีส่วนร่วมในการแกะสลักด้วย
นี่ต้นเทียนของวัดแจ้ง ติดพิมพ์ขนาดใหญ่
ครับ
ค่ะ
แกะลายพิมพ์ติดลายพิมพ์นะครับถือว่าเป็นจิตวิญญาณของชาวอุบลราชธานีร่วมกันสืบสานงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะครับนี่คือชาวชุมชนวัดแสนสุขอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับขอเสียงตบมือให้กับพี่น้องจากชุมชนวัดแสนสุขครับ
ขอขอบคุณบริษัทกิฟรีน ที่ดูแลการ แต่งกายของวัดแสนสุขค่ะ ปรบมือเป็นจังหวะจังหวะค่ะเพื่อความเป็นมงคลของทุกๆท่านนะคะขอบคุณที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีมาเยือนชุมชนถิ่นคนทำเทียนนะคะ
Now, ladies and gentlemen, you're enjoying the dance.
ต้นเทียนพรรษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานวัดแสนสุขนะครับเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดกลาง ประดับประดาด้วย ลวดลายก้านขดกระหนกเปลว ลายประจำยามก้านปูประจำยามก้านแยง กระจังตาอ้อยกระจงพรวน ประดับประดาไว้บนต้นเทียน
ทำโดยนายก้าวไกลสายงามและก็มีนายสุคมชวริตซึ่งเป็นศิลปินดีเด่นจังหวัดอุบลราชธานีและเป็นศิลปินผู้ที่ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศต้นเทียนห้าปีซ้อนคนแรกและคนเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะเป็นที่ปรึกษาและก็ดูแลการจัดทำต้นเทียนของวัดแสนสุขค่ะ